ด้านขนานค่ะ ก่อนอื่นนะคะ สูตรสี่เหลี่ยมด้านขนานสูตรว่าอะไรนะคะ สี่เหลี่ยมด้านขนานคือ ฐานคูณสูงใช่ไหมนะ โอเค ฐานนะทีนี้คือเท่าไหร่คือ 4 สูงต้องตั้งฉากกับแนวฐานนะคะ สูงคือ 2.8 นั่นเองค่ะป่ะวิธีทำพร้อมครูนะ วิธีทำนะคะนะเขียนสูตรก่อนละกันพื้นที่นะคะ สี่เหลี่ยมด้านขนานครูเขียนกอไข่ในนี้นะ ไม่ มันจะเป็นขนมเปียกปูนใช่ไหมสี่เหลี่ยมด้านขนานแล้วกันครูเขียนสี่เหลี่ยมด้านขนานแบบนี้แล้วกัน เท่ากับอะไรเอ่ย ฐานคูณสูงนะคะ ความยาวฐานคูณกับความสูงนั่นแหละครูย่อเป็นฐานคูณสูงได้ไหมนะ ดังนั้นทำไมเอ่ย พื้นที่อะไร สี่เหลี่ยม ชื่อสี่เหลี่ยมค่ะ สมพร นะคะ สมพร เท่ากับฐานคือเท่าไหร่ล่ะ นะ ฐานคือตรงนี้คือ 4 สูงคือ 2.8 จ้ะ น้องใส่ไปเลย 4 คูณ 2.8 นะ ก็จะเป็น 2.8 คูณ 4 คูณไปพร้อมครูนะ 4 8 3 2 ใส่ 2 ทด 3 นะจ๊ะ 4 2 8 8 ละ 9 10 11 ค่ะทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ ตอบ 11.2 ค่ะ ใส่นี้ได้ เป็น 11.2 นะคะ เป็นตารางเซนติเมตรนะคะ ตอบเลย ตอบให้เรียบร้อยค่ะ ตอบค่ะ สี่เหลี่ยม สมพร นะคะ มีพื้นที่ 11.2 ตารางเซนติเมตรค่ะ นั่นเอง เราไปกันต่อข้อที่ 2 ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราเขียนทวนสูตรนิดนึงนะคะ วิธีทำมา อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมอะไรเอ่ย ก็ยังเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานอยู่นะคะ นี่ไง ด้านขนานคือมีด้านคู่ขนานกันทั้งหมด 2 คู่แบบนี้นะคะ แล้วก็มีความสูงนะ ดังนั้นวิธีทำก็คือ พื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานสูตรว่าอะไร เท่ากับฐานคูณอะไรเอ่ย ฐานคูณสูงนะคะ แต่ข้อนี้คือพื้นที่ของสี่เหลี่ยมที่ชื่อว่าอะไรเอ่ย ดทรป นะคะ นะ ดทรป ค่ะ เท่ากับฐานคือเท่าไหร่ นี่ไง คือ 4.7 นะคะ คูณกับสูงคือเท่าไหร่เอ่ยน้องๆ สูงคือด้านนี้นะคะ คือ 3.6 นะ ดังนั้นให้น้องๆตั้งคูณกันเลยนะคะ พร้อมกันค่ะ 47 คูณกับ 36 นะคะ 6 7 42 ใส่ 2 ทด 4 นะ ต่อค่ะ 6 4 24 24 บวก 4 เป็น 28 นะคะ ใส่ 0 ก่อนนะ 3 7 21 ใส่ 2 ใส่ 1 ทด 2 ค่ะ 3 4 12 12 3 14 บวกกันนะ ได้เป็น 2 9 6 1 ทศนิยมกี่ตำแหน่งน้องๆ ดูดีๆนะคะ ทศนิยมกี่ตำแหน่ง 2 ตำแหน่งใช่ไหมตรงนี้ ก็จุด 2 ตัวค่ะ 1 2 เติมจุดค่ะ ได้เป็น 16.92 หน่วยเป็นอะไรคะ ตารางเมตรนะ ข้อนี้นะ อ้าว ตอบนิดนึง ตอบค่ะ นะ ครูเขียนคำว่าตอบนะ น้องๆบอกว่าครูเหมือนครูเขียนผิดหรือเปล่า เป็นตองหรือเปล่า เอ๋ย นะ ก็รู้อยู่ครูพูดว่าตอบนะคะ นะ อ่ะ ตอบค่ะ ก็บอกว่า ดังนั้นเนาะ สี่เหลี่ยมเลยเอ่ย ดทรป ดเด็กนะ มีพื้นที่ 16.92 ตารางเมตรค่ะ อ่ะ สรุปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจะมาดูข้อที่3กัน ขออนุญาตลบที่เราคำนวณนะ ข้อที่3ค่ะ เขาให้สี่เหลี่ยมได้ขนาดมาแบบนี้นะ เขาให้สี่เหลี่ยมได้ขนาดมาคือ EHGP นะคะ EH ขนานกับ PG ใช่ไหม ส่วน EP ขนานกับ HG นะคะ อ่ะปะ เหมือนเดิมค่ะ จำสูตรได้ไหม ครูจะเขียนสูตรบ่อยๆ เพราะว่าอยากให้น้องๆจำสูตรได้นะคะ ก็จะเป็นวิธีทำพื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ สูตรว่าอะไร คือฐานคูณอะไรลูก ฐานคูณสูงนั่นเองค่ะ นั้นต่อเลยนะ พื้นที่อะไรคะของสี่เหลี่ยมเจ้าตัวนี้คือ G H G E E H G P นะคะ E H G P เท่ากับอะไรเอ่ย ฐานคือ 4.6 สูงคือนี่ค่ะ ดูดีๆนะน้องๆ ไม่งงนะ 4.6 สูงคือ 3.8 นะคะ ฝั่งนี้เป็นฐาน เอาเขียนกำกับให้ นี่คือสูงนะคะ ก็จะเป็น 4.6 คูณกับ 3.8 ค่ะ อ่ะ ตั้งคูณพร้อมคูณนะ 46 คูณ 38 8 6 48 ใส่ 8 ทด 4 ค่ะ 8 4 32 บวกอีก 4 เป็น 36 ค่ะ ใส่ 0 ก่อนนะคะ 3 6 18 ใส่ 8 ทด 1 3 4 12 ทด 1 เป็น 13 ค่ะ บวกกัน บวกพร้อมครูหน่อย ช่วยกันเช็ค 8 14 ทด 1 ค่ะ 7 ทัก 1 มา ทศนิยมกี่ตำแหน่งดูนะ 1 2 2 ตำแหน่งค่ะ 1 2 เติมจุดค่ะ ตอบ 17.48 ตอบ 17.48 หน่วยเป็นอะไร ตารางเมตรนะ อ่ะ นะคะ ตอบ ดังนั้น จริงๆต้องเขียนดังนั้นก่อนเนาะ ดังนั้น พื้นที่สี่เหลี่ยม EHGP มีพื้นที่ 17.48 อ่ะ 17.48 ตารางเมตร แล้วก็ตอบให้เรียบร้อยนะคะ 17.48 ตารางเมตรค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ในหน้านี้นะ โอเคค่ะ ครูสรุปอีกทีนึงนะคะ คือพื้นที่สี่เหลี่ยมในขนาดสูตรว่าฐานคูณสูง และที่สำคัญน้องๆต้องดูให้ออกนะคะ ว่าด้านไหนเป็นฐาน และด้านไหนเป็นสูงนั่นเองค่ะ ฐานกับสูงต้องตั้งฉากกันแบบนี้นะจ๊ะ ด้านนี้เป็นฐาน อันนี้เป็นสูงนะจ๊ะ ครูเขียนให้อีกทีนึง ฐานนี้เป็นสูงค่ะ นะ ด้านนี้ค่ะ ฝั่งนี้เป็นฐาน ฝั่งนี้เป็นสูงนะคะ อันนี้เป็นฐาน ฝั่งนี้เป็นสูงนั่นเองจ้า โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามและชมคลิปถัดไปด้วยนะจ๊ะ